ซวยเบอร์ไหนก่อนคุณเกรทวรินทร สัตว์เลี้ยงดิฉันนะคะ ดักหนูไว้กลายเป็นเข้าไปเอง แป๊บนึงใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น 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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอย่าอ้าปากฉันกลัว ไอ้คุณเกรซฉันช่วยคุณอยู่นะ ใจเย็นใจเย็น เจ็บเหรอ ใจเย็นใจเย็น จะช่วยยังไงวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็น แป๊บนึง ตัวนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะที่ตั้งชื่อว่าเกรทวรินทรค่ะ ด้วยความคลั่ง พระเอกเกรท เธออย่าอ้าปากเลย ฉันจะช่วยเธออย่างไร ออกไหม ออกไหม อย่าหันมากา ช่วยอยู่ เอาได้ไหม อ้าปากซะเดี๋ยวก็ไม่ช่วยซะเลยนี่ เอา ขยับตัวสิ ขยับตัวได้แล้วนี่ ขยับตัวสิ ได้ไหม ขยับตัวได้ไหม เดี๋ยวก็ตีเลย อ่ะ ขยับตัวได้ยัง ฉันช่วยเธออยู่ ได้หรือยัง ได้แล้ว ได้แล้วจ้า นี่ฉันช่วยเธอนะสำนึกบุญคุณไหม ไปเร็ว ไปเลยไป ไปเร็ว คือ ดักหนูไว้นะคะทุกคน แล้วกลับมาถึงบ้านเมื่อวานนะก็เห็นเขาติดอยู่นะแต่เข้าใจว่าเขาตายไปแล้วไงก็กะว่าเดี๋ยววันนี้จะเอาออกปรากฏว่ามันเลื่อนที่ค่ะ มันเคลื่อนที่ก็เลยรู้ว่ามันยังไม่ตายนี่พอช่วยมาดูปากมันนะ ดูปากมันนะ สมควรที่จะช่วยไหมเนี่ย ไม่ต้องเข้าบ้านฉันอีกนะ ดูนะคะ เขาดักหนูนะเขาไม่ได้ดักเธอลงไปเอง นี่ช่วยด้วยการเอาน้ำมันมาราดนะคะนี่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  หวยก็ไม่ถูกค่ะ แถมยังมาโกงอีกเดี๋ยวเหอะ ตัวนี้ตั้งชื่อว่าเกรทวรินทรนะคะ ก็ช่วยได้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ตำรวจข้างบ้านมาช่วยค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็พาไปปล่อยเขาเรียบร้อยแล้วจ้า